เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN จากสมการการเกิดฟิชชันของยูเรเนียม สองสามห้า นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นสมการนี้นะครับก็เอายูเรเนียมไป ยิงนิวตรอนเข้าไปนะก็เกิดเป็นปฏิกิริยานะนะเข้าไปในยูเรเนียม สองสามห้านะได้เป็นปฏิกิริยาออกมาปั๊บโจทย์บอกว่า ถ้ามีพลังงานถูกปล่อยออกมา สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะ จงคำนวณพลังงานที่ได้จากการเกิดฟิชชันของยูเรเนียม สองสามห้า มวล หนึ่ง กรัมกำหนดมวลอะตอมของยูเรเนียมเป็น สองสามห้า เนี่ยเป็นเท่ากับ สองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ ยู นะครับเออข้อนี้ทำไง อืม จริงข้อนี้นะมันเอ่อคืออย่างนี้อย่างนี้ นะ คือต้องไล่เรียงเอาอะเออง่ายๆนะคือคือต้องไล่เรียงเอาก็คืออย่างนี้นะประเด็นก็คือ ปฏิกิริยาเนี้ยนะ สมการเนี้ยบอกเราว่ายูเรเนียมหนึ่งสองสามห้าเนี่ยนะหนึ่งอะตอม มันจะให้พลังงานเกิดปฏิกิริยาเสร็จจะให้พลังงานออกมาเป็นสองร้อยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ นี่หนึ่งอะตอมนะ คำถามคือแล้วถ้าหนึ่งกรัมล่ะ มันจะให้พลังงานออกมาเท่าไหร่เออแค่นั้นแหละ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปหามาดิว่าหนึ่งกรัมมันได้กี่อะตอม มันมันคือกี่อะตอมอะนะครับเออหรืออย่างนี้ หรือจะเทียบอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ายูเรเนียมสองสามห้าเนี่ยหนึ่งอะตอมเนี่ยมัน สองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ ยู นี่เราต้องไปหามาดูดิว่า ไอ้ สองร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะมันให้พลังงานออกมาสองร้อยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ไปหามาดูซิว่าแล้วหนึ่งกรัมมันได้เทียบได้กี่ยู เออ นะแล้วเราก็ ก็เทียบกันอะที่มันจัดตารางกันอะนะว่าว่าแล้วจำนวนยูเท่านี้มันจะให้ออกมากี่เมกะอิเล็กตรอนโวลต์งงไหมก็คืออย่างนี้ <laughs> มันมันไล่ต้องไล่เรียงเอามันจะซับซ้อนนิดนึงมันไม่ได้ยากนะเดี๋ยวมันจะมึนนิดนึงก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ให้นะคือหนึ่งอะตอมอ่ะ มันให้พลังงานออกมาสองร้อยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะ พลังงานเออนี้หนึ่งอะตอมนะ เออแล้วหนึ่งอะตอมเนี่ยมันให้พลังงานมันเท่าไหร่ มันหมายความว่าเพราะฉะนั้นก็หมายหนึ่งอะตอมเนี่ยมัน เออคือเราต้องรู้นิดนึงว่ามวลอะตอมเนี่ยมันบ่งบอกเราว่าอย่างนี้เอาเอาอย่างนี้ก่อนหนึ่งอะตอมเนี่ย มันคิดเป็น มวล สอง สามห้าจุด ศูนย์สี่ สามเก้าสามศูนย์ ยู เออ นี่หนึ่งอะตอม เพราะฉะนั้นมันให้ข้อสรุปเบื้องต้นอย่างนี้ครับ ว่าถ้าเรามีมวล สองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ ยู เนี่ย เราจะได้พลังงานออกมาจากปฏิกิริยาเนี่ยนะ สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ คือไม่ใช่อะตอมทั้งหมดแปลงไปเป็นพลังงานนะ แต่บางส่วน คือหลังจากเกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มวล หนึ่ง ยู เนี่ย มันจะให้พลังงานออกมาเท่านี้ นะ เออ โอเคนะ หนึ่ง ยู ของปฏิกิริยาให้พลังงานเท่านี้ เออ ไม่ใช่ว่า หนึ่ง ยู ให้พลังงานเท่านี้ ไม่ใช่นะ หนึ่ง ยู มันจะให้พลังงานมากกว่านี้ แต่ หนึ่ง ยู ของยูเรเนียม สองสามห้า หลังจากเกิดปฏิกิริยาจะให้พลังงานออกมาค่านี้ เออ นะครับ โอเคนะ นี่เก็ตนะ แล้วถามว่าแล้ว หนึ่ง กรัมของปฏิกิริยามันจะให้พลังงานออกมาเท่าไหร่ เราก็ลองหาออกมาซิว่า อันนี้ข้อสรุปนี้ตั้งไว้ก่อน หนึ่ง กรัมมันเทียบได้กี่ยูล่ะ เออ นะ หนึ่ง กรัมมันเทียบได้กี่ยู เราก็ลองไปดูเปิดไปที่หัว หัวกระดาษ คือในแบบฝึกหัด ยี่สิบจุดสาม ในหนังสืออะนะ ตอน ตอนหัวกระดาษเลยอะนะ หัวของโจทย์เลยอะ เขากำหนดอย่างนี้มาให้ครับ นะ อันนี้หนังสือกำหนดมาให้ กำหนดว่า หนึ่ง ยู น่ะ มันเท่ากับ เอ่อ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม เออ แล้วเราลองแปลงกิโลกรัมเนี่ยเป็นกรัมดู งั้นก็จะได้ว่า หนึ่ง ยู เนี่ยมันก็เท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด แปลง แปลงกิโลกรัมเป็นกรัมก็คูณ สิบ กำลังสามเข้าไป ถูกไหม เออ นะ นี่แสดงว่า หนึ่ง ยู มันเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ สาม กรัม ก็หมายความว่า หนึ่ง กรัมอ่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง กรัม มันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ย้ายตัวแปรเหล่านี้ไปหารนะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนนะ หนึ่ง กรัมก็เท่ากับ หนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ อ่ะ กำลังสาม ยู เออ ย้ายเรื่องนี้ไปหาร ก็แสดงว่า หนึ่ง กรัมเนี่ย มันได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังสาม ยู นะครับ เออ นี่ หนึ่ง กรัมนะอ่ะ ทีนี้เราก็ไล่ นี่ไล่ดีๆนะ ตั้งสติดีๆไอ อ่ะทีนี้ สองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ ยู มันจะให้ เอ่อ พลังงาน สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ถามว่าแล้วถ้า เอ่อ หนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบสาม คูณ สิบ กำลังสาม ยู มันจะให้พลังงานออกมาเท่าไหร่เออคำนวณไงครับ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลย นะอืม ก็คือเทียบอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราต้องหาเราต้องหาว่าเออหนึ่งกรัมเนี่ยมันเท่านี้ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องหาว่า เออ เพราะฉะนั้นต้องอ่าเพราะฉะนั้นต้องหาว่า หนึ่งกรัมได้เท่ากับเท่านี้ หนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังสามเนี่ย ยู เนี่ย มันเทียบให้พลังงานออกมาเท่าไหร่ เออ นี่ นะ ทันไหม ทันไหม เออ นี่ หนึ่งอะตอม สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ หนึ่งอะตอม มีมวล สองร้อยสามสิบห้า เท่านี้อยู่ ฉะนั้นข้อได้ข้อสรุปว่า สองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ ยู ให้พลังงานออกมา สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ แล้ว หนึ่ง กรัม โจทย์ถามว่า หนึ่ง กรัม มันจะให้ออกมากี่เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เราก็ไปแปลงหาก่อนว่า หนึ่ง กรัม มันได้เท่ากับเท่านี้อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือเท่านี้อยู่ มันแปลงออกมาได้เป็นพลังงานเท่าไหร่ เออ สองร้อยสามสิบห้า กว่ากว่า ยู ได้ สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ แล้ว หนึ่งจุดหกหก นะ ยู จะได้ออกมา เออ กี่ กี่ อ่า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เออ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์งั้นสิ่งที่เราต้องเทียบก็คือ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ระหว่างสองส่วนนี้ครับ นะ เราก็เทียบยังไง วิธีการเทียบง่ายๆก็ อืม เหมือนจับหารกันอะนะ เออ เอา สอง สาม ห้า จุดศูนย์ สี่ สาม เก้า สาม ศูนย์ ยู ตั้ง แล้วก็ หารด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังสาม นะ U เออ นะฝั่งนี้ก็เอาเมื่อกี้เราอะไรตั้งเอานี้ตั้งใช่ไหมก็เอาสองร้อยตั้ง หารด้วย e เออนี้ เทียบกันนะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดา อืม อ่ะ U U ตัดก่อนครับ ทีนี้เศษส่วนซ้อนทำไงครับจัดการเศษส่วนซ้อนก็คือสลับเศษเป็นส่วนถูกไหมมันจะได้เป็น อืม นะสลับเศษเป็นส่วนก็เป็น สอง สาม ห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ นะเนี่ยก็สลับขึ้นไปคูณนะนะ นะคูณกับ หนึ่ง จุด หกหก คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังสาม ถูกไหมเออ ก็เท่ากับ สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ส่วน E อ่ะ ทำไงต่อครับเราก็ย้าย E มาฝั่งซ้ายแล้วย้ายเนี้ยไปหารฝั่งขวาก็จะได้ E ออกมาเป็น สองร้อย นะเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ นะเราย้ายตัวเลขอันเนี้ยมาหาร สอง สาม ห้าจุดศูนย์สี่สามเก้าสามศูนย์ อืม คูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ กำลังสามอืม อ่ะก็สุดท้ายก็จะได้ประมาณเนี้ย โอเคงานที่เหลือก็งานกดเครื่องคิดเลขนะเออว่าได้ค่าออกมาเท่าไหร่ นะครับอ่าก็ อืม กดเลยครับ เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บ อ่ะก็ได้ออกมาเป็น ห้าจุด มันจะได้ออกเป็น ห้าจุดหนึ่งสอง อ่ะ นะ ห้าจุดหนึ่งสองห้าเก้า หนึ่งสองห้าเก้า นะ สามสอง นะ สาม สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามนะ หน่วยก็เป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์อ่ะ จบประมาณนี้ นะครับ หรือตอบง่ายๆนะ เออ ถ้าจะตัดทศนิยมออกสักหน่อย นะ ก็จะได้ว่า เออ พลังงาน จาก ยูเรเนียม สองสามห้า หนึ่งกรัม หนึ่งกรัม หลัง จากเกิด ปฏิกิริยา นิวเคลียร์ นี้ เป็น ห้าจุด หนึ่ง สาม เออ ปรับจุดนิดนึง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง โอเคนะ จบ